เมื่อเย็นด่าทำไม ว่าไงนะ เมื่อเย็นด่าทำไม อันแน่ กล้า กล้าขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะแล้วผมไปทำอะไรให้อ่ะ ชอบเร่งเครื่องวะไม่ได้เร่งเครื่องเลย ปกติชอบเร่งเครื่องไหมฮะ
ช่วยด้วยค่ะมีคนทะเลาะกันคนเนี้ย
เมื่อเย็นด่าทำไม
นี่แหละฮะอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละครับก็ขอขอบคุณเพจเฮียด้วยนะฮะไม่ได้เติมไม่โทรนะฮะมีแค่นี้จริงๆคือเพจนี้เขามีการลงคลิปเอาไว้ถึงการทะเลาะกันของสองฝ่ายฝ่ายนึงเนี่ยเป็นวัยรุ่นใส่เสื้อสีม่วงอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคุณลุงนั่นแหละครับมีการใส่หมวกแล้วปรากฏว่าทางด้านของฝ่ายคนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปถามคนที่เป็นลุงใส่หมวกว่าเมื่อเย็นเนี่ยด่าเขาทำไมก่อนที่ลุงคนนี้ครับจะมีการตอบกลับมาว่าฮั่นแน่กล้าเหรอกล้าขนาดนี้เลยเหรอชอบเร่งเครื่องหรือเปล่าแล้วจากนั้นก็ยกสองมือฮะไปประกบหน้าของวัยรุ่นอย่าง
ค่ะ
เมื่อเย็นด่าทำไม
แรง ชายที่เป็นวัยรุ่นก็เลยตอบกลับมาว่าไม่ได้เร่งเครื่องเลยแล้วก็ถามว่าเขาไปทำอะไรให้แต่เมื่อถูกจับหน้าแบบนี้เขาก็ยอมรับนะครับว่าเขาโมโหมากจึงเกิดการต่อสู้กันแต่ปรากฏว่าลุงที่ใส่หมวกเนี่ยสงสัยสังขารไม่ไหวฮะแต่ว่าใจถึง
ค่ะ อืม
สุดท้ายก็เลยสู้ไม่ไหวตามไปด้วยถูกต่อยแล้วก็ถูกเหวี่ยงจนล้มลงก้นจ้ำเบ้ากลิ้งไปกับถนนครับท่ามกลางชาวบ้านแถวนั้นที่เป็นพลเมืองดีพยายามช่วยกันเข้ามาห้ามปรามแล้วก็แยกทั้งสองฝ่ายออกจากกัน คือตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็ที่ไหนกันแน่รวมถึง
ค่ะ
เมื่อเย็นด่าทำไม
ตอนจบของคลิปด้วยเพราะพอคลิปนี้มีการลงในโซเชียลมีเดียแล้วจากนั้นต้องยอมรับว่าคนแชร์กันเยอะมากแล้วก็ใช้คำนี้เนี่ยแหละฮะเชื่อด้วยว่าสาเหตุการทะเลาะเกิดจากคำว่าฮั่นแน่นี่แหละเพราะตามปกติเราไม่ค่อยเห็นการใช้คำนี้ในการทะเลาะวิวาทกันเลยเนาะ
ใช่ จริงค่ะ เพราะว่าคำว่าฮั่นแน่เนี่ยมันเหมือนเป็นคำที่เราใช้แบบทีเล่นทีจริงไหมพี่โม ไม่ค่อยมีใครเอามาใช้แบบตอนทะเลาะวิวาทกันจริงจังขนาดนี้นะคะ
เออ แล้วเหมือนกับใช้กับกลุ่มเพื่อนหรือคนที่สนิทด้วยนะฮะแต่คราวนี้ใช้กับคู่กรณีด้วยชาวเน็ตก็เลยมีการไปโพสต์แสดงความเห็นใต้คลิปที่ว่านี้ครับบอกว่าความจริงอยากให้คนถ่ายคลิปเนี่ยช่วย
อ่า
เมื่อเย็นด่าทำไม
ถ่ายยาวกว่านี้หน่อยจะได้ดูตอนจบของเรื่องโดยเฉพาะคุณวรุณวันนี่แหละค้างคาใจมากไม่รู้ว่าตอนจบเป็นยังไงกันแน่
เอาจริงๆ พี่โมก็ค้างคาใจใช่ไหม
ฮั่นแน่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนจบเป็นยังไงฮะ
อ่ะค่ะ เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้ากันต่อด้วยนะคะ